บทปลาการเกษตร
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูแอ๋มชาแนล
จ้า จ้า
อ่าวันนี้มากินปลานะคะ
กินปลาค่ะตัวใหญ่ๆค่ะ
ปลาปลาตัวใหญ่ๆอันนี้คือแม่กร
ค่ะ
ยายกรป้ากรเอ้ยไม่ใช่ยายกรป้ากรจับนมยายกรเลย
สวัสดีค่ะ อุ้ย สวัสดีค่ะ ดีดูปลานี่
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหรือยังสวัสดีค่ะเออเดี๋ยวจะไปดูใน
นี่ค่ะปลาสวัสดีค่ะ
YouTube นะยายกรอ่าอันนี้
ปลาได้เยอะแยะเลย
ฮัลโหลอันนี้คุณลุงคุณลุงสิงห์ทอง
ดูปลา ดูปลาด้วย
คุณลุงสิงห์ทองยกปลาด้วย สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ คุณลุงสิงห์ทองได้ปลาตัวใหญ่มาก
ดีครับดีครับ
โอเค อ่า ทีนี้มาดูอาหารที่จะทานกันวันนี้ตอนเที่ยง มีอะไรบ้าง อันนี้คือคนหาปลา อันนี้บ๊ายบายบ๊ายบาย อันนี้คือลุงอุ๊ดสวัสดีครับ อ่ะ อันนี้คือ อันนี้คือ
ป่าเทือม่วง
เมียตาอุ๊ด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะส้มตำแซ่บๆนัวๆนะคะเชิญที่นาครูแอ๋มนะคะ
อ่า อ่า อ่าอ่า อ่า ครูแอ๋มชาแนล
ค่ะ มาเลยค่ะ
อ่า กำลังสับมะละกอนะคะ
มะละกอแซ่บผู้ใด
มานะคะ วันนี้มากินปลา
เชิญชวนพี่น้องหน่อยกินปลากินตำมะละกอ
เชิญชวนพี่น้องมากินปลา อันนี้ไม่คนนี้ไม่ไม่ไม่ต้องการออกสื่อคนเนี้ยบ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ